อู้อันนี้คืออะไร เอาว่ะ
แล้วอะไรอีกคะ มาเล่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 าให้จบก่อน ได้ยินอะไรคะ
ได้อยู่
แล้วแล้วแล้วมาเล่าอลิสก่อนแม่อยากรู้แล้ว
แม่อันนี้
แล้วอลิสเป็นยังไงอีกคะ
เอ่อนั่นจากเท้าเท้าจากเขาแล้วห่อเท้าพอไม่มีนั่นแล้วแต่มีนั่นเท้าบดเล่น อ่าแล้วก็ อลิสอนว่า มีสอนอันค่ะ
ค่ะ
สอนอันติดเอาเจ้าสอนอันถ้าเราเสร็จแล้วหนูนั้นจะพัดถ้ามันเราเสร็จแล้วสอนอันจะพัด
เหรอคะ
ถ้าไปเลย
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วเด็กๆคนอื่นที่ kindergarten ที่อื่นมาไหมหรือว่าที่ kindergarten ของน้องอย่างเดียวคะ
ทีนี้ฉันถนนแล้ววันอื่น
คนอื่นก็ไปเด็กๆเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเยอะมากเลยที่โต
แล้ว เยอะมากเลยคนโตก็มีเหรอคะ
ค่ะ
พี่ประถมก็มีเหรอ
ค่ะ
โอ้
ตา
แล้วน้องทำยังไงไปคะ เดินไปหรือว่ายังไงคะ
ขับไปแต่บส
น้องเป็นคนขับเหรอคะ
ไม่ใช่คนอื่น
ก็น้องว่าขับไปกับบูสนะบูสคืออะไรแม่ไม่รู้เรื่องค่ะ
บุสหมายถึงรถแม่
อ๋อเหรอคะ น้องนั่ง
อันนั้นรถแม่
<laughs> นั่นไม่ใช่
อันนั้นถึงรถ
นั่นนั่นคือรถยนต์ค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นแล้วตอนนั้นตอนนั้นใช่ว่าไปขอโค้นัดแล้วตอนนั้นใช่ไหม
ค่ะ เหมือนกันค่ะ แล้วน้องนั่งรถเมล์ไปกับใครคะ รถเมล์คันใหญ่ไหมคะ
ค่ะคันใหญ่มากเลยน้ำตอนนั้นมีดอกไม้ลายค่ะ
เหรอคะมีลายดอกไม้ลงไม่ใช่ดอกไม้ลาย
ค่ะ มีลายดอกไม้
ค่ะ แล้วน้องนั่งติดกับใครคะ
ท่านติดตา ลีนา
ลีน่า
ค่ะแต่ไม่ใช่ลีนาที่โรงเรียนน้อง
ลีน่า โรงเรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนที่ตกบ้านอื่น
อ๋อ ที่กรุ๊ปอันอื่นเหรอคะ โรงเรียนเดียวกันแต่คนละห้องค่ะ
ใช่แล้ว
ลีน่านี่เป็นเด็กโตหรือว่าเด็กเล็กคะ
เด็กโต
เหรอคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เห็นไหมที่ Kindergarten Fest เห็นลีน่าไหมคะ
มันไม่อยู่ที่กุ๊บฉัน
เขาหรอกไม่ใช่มัน คนต้องเรียกว่าเขา
เขา
เขาไม่ได้อยู่ที่กรุ๊ปน้องค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ที่กุ๊บน้องค่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้น้องเห็นค่ะ
เหรอคะ
ที่ทันบุรี
อ๋อ ที่แทมโบลีนที่ไหนคะ
ที่ทันบุรีที่โรงเรียนใน
เหรอคะ
ค่ะ
ที่โรงเรียนไม่ใช่มีแทมโบลีนสักหน่อยมีมีกระดานลื่นอันใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะน้ำจะปีนทำไปเลย น้ำไปแล้วมากเลยถ้าเรามันจะเปิดลม
เหรอ
ค่ะ
แล้วก็ นั่งนั่งติดกับใครคะที่เตียบูสนะที่รถเมล์ค่ะ
อาลีนา
อาลีน่าอาลีน่าข้างบ้านเราเหรอ
ไม่ใช่ อาลีนานั่นแต่นั่นแต่ลีน่าสองคัน
อาลีน่าสองคัน
ค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
นอนนั่งกับอาลีน่าอื่นไม่ใช่ข้างบ้านเรา
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อาลีน่าคนอื่น
มีอาลีน่าอาลีน่าอาลีน่า
โอ้ยมีสามอาลีน่าเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยทำไมชื่อเยอะจังเลยอ่ะชื่อนี้ทำไมมีเยอะจังเลย
แล้วไปไหนแต่ถ้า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 
มีกี่คนคะเบเนเดตท่านี่
อะไรคะ
มีกี่คนคะที่ที่โรงเรียนของน้อง
ไปไหนแต่ถ้าเหรอ
ค่ะ
เออไม่มีโรงเรียนน้องไปไหนแต่ค่ะ
มีกี่คนคะ
มีหนึ่งคน
หนึ่งคนคือเธอเหรอคะ
ค่ะ
โอ้แล้วเธอเป็นใครคะ
เป็นเป็นไหนแต่ค่ะ
ชื่อไทยล่ะคะ
น้องเป็นพินทำสวย เออไม่ใช่ พินนี่
พี่นี่
เออไม่ชื่อว่าอะไร
ลิ้นนี่
และน้องให้ชื่อพินนี่
เหรอจะตามน้องเอเวอลินเหรอคะ
ค่ะ มันชื่อพินนี่แล้วเอเวลินชื่อลินนี่
อ๋อ โอ้ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อืมแล้วเวียงพิงล่ะไม่เอาแล้วเหรอคะ
ลินนี่
ลิ้นนี่
พินนี่ค่ะ
อ๋อคนอื่นพูดบอกว่าน้องเวียงพิงได้ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วแม่บอกพินนี่ให้น้อง
อ๋อเหรอคะ
แล้วเอเวลินลินนี่
อ๋อแล้วแม่เปลี่ยนแม่เปลี่ยนชื่ออะไรนะ แม่จะเปลี่ยนชื่อเบนจี้ไหม
เออเออมันไม่ชื่อสวยให้น้อง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเออ ปี ปีปี เออชื่อ เออชื่ออะไรนะดูแล้วตอนนี้
ชื่ออะไรคะ
เออชื่อ ชื่อสวยมากเลยไม่ต้องคิดเอง
ฮะ
เออชื่อสวยมากเลยไม่ต้องคิดเอง
อิซาเบลล่าดีกว่า
อิซาเบ อิซาเบลล่าต้องมีสันทอนแล้วนะ
แม่อยากได้ชื่ออิซาเบลล่า
โอเค
อิซา
อิซาอิซาเบลเหรอ
อิซาเบลล่า
อิซาเบลล่าแต่ต้องมี สอนทอนอิซาเบลล่านะ ที่ยูทูบแล้วตอนนี้
หรอคะ
ค่ะ
ที่ YouTube เป็นเจ้าหญิงหรือว่าเป็นอะไรคะ
เออเป็นหมา
<laughs>
ชื่อว่าอิซาเบลล่า
อุ้ยงั้นแม่ไม่เอาแล้ว